จะมองไปทางไหน ไม่มีใครให้พูดจาไม่มีเลยสักคน จะหันมามองและเข้าใจ คนคนนี้ที่มันไม่มี อะไร นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริง ที่ได้เจอ เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ โอ้ความเหงา มันช่างนานมันช่างยาวนานและทุกข์ทน รอคอยใครบางคนมาหยุด มัน จะอีกนานไหม เวลาคงไม่หยุดแล้ว เวลาจะพาคนนั้น ให้ผ่านให้พ้นเข้ามาไม่เลยสักคน จะหันมามองและเข้าใจ คนคนนี้ที่มันไม่มี อะไร นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริง ที่ได้เจอ เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ โอ้ความเหงา มันช่างนานมันช่างยาวนานและทุกข์ทน รอคอยใครบางคนมาหยุด ไม่มีเลยสักคน จะหันมามองและเข้าใจ คนคนนี้ที่มันไม่มี อะไร นี่คือเงานี่คือเงานี่แหละเงา นี่คือความจริง ที่ได้เจอ เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ โอ้ความเหงาโอ้ความเหงาฉันนานฉันนานฉันยาวนานและทุกข์ทน รอคอยใครบางคนมาหยุด มัน
โอเค อย่างนี้นะคิดว่าตอนท้ายพี่ก็จะมาเจอให้มาเจอกันแหละไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบว่ามองไม่เห็นกันให้มองเห็นกันแต่เหมือนแบบ มาระบายความเหงาไปพร้อมๆกัน ให้มันอิมแพคขึ้น คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในเชิง
แค่มีใบเสร็จที่รับสแตมป์เซเว่นอีเลฟเว่นพิมพ์ดอกจันสี่เก้าหกดอกจันตามด้วยรหัสท้ายใบเสร็จแล้วกดสี่เหลี่ยมโทรออกลุ้นทองสองบาททุกสัปดาห์ลุ้นทองหนักเจ็ดสิบบาททุกเดือนรวมมูลค่ากว่าสิบล้านบาทถึงยี่สิบห้าพฤศจิกายนนี้
เก้ๆกังๆเล็กๆอะครับเหมือนแบบเราจะทำอะไร นึกออกปะดังนั้นเล่นเล่นให้ยาวขึ้นจะแบบจะอย่างนี้หรือจะกำเอาตัวลงหรือว่าอะไรให้มันเป็นให้เป็นประโยชน์อย่าแค่เสนอคำแล้วก็สิ่งที่ทำได้อย่างหนึ่งคือการอินเข้าไปกับดนตรีดนตรีจังหวะกลองอะไรเงี้ย ไม่จำเป็นต้องรอคำอย่างเดียวแบบตึง ใช้ใช้ร่างกายกับกับดนตรีบ้างก็ได้ แล้วก็ตอนที่เมย์ร้องแล้วปอนไม่ได้ร้องอ่ะ ก็ยังต้องต้องอิน character อยู่
ครับ
ยังต้องบิวเรื่องนั้นต่อไปไม่งั้นปอนจะเป็นคนปล่อยแล้วก็ ว่างแล้วพอท่อนตัวเองเราค่อยมา ไม่งั้นมันไม่มันไม่ดูไม่ต่อเนื่องอืมมันไม่เนียน
ได้
<coughs> ไม่ ไม่มีอะไร ไม่ได้มีอะไรติ เพราะมันไม่ใช่เพลงแบบมานั่งดูเวลาแต่ว่าถ้าให้คอมเมนต์คอมเมนต์ว่า ร่างมันไม่ได้สื่ออารมณ์ให้รู้สึกน่าสงสารแค่นั้น เพราะจริงๆแล้ว
เล่นได้เล่นได้
อะไรนะครับ
เราออกไม้ออกมือได้
ได้
ผมว่ากลัวออกเยอะแล้วมันดูแบบ
อยาก ด้วยด้วยแต่ว่า
แปลกหรือเปล่า
นี่คือปัญหาว่าถ้าเกิดครูใส่แล้วเราไม่ feel เราไม่เข้าใจอารมณ์นั้นอ่ะมันก็ดูเก้งก้างนั่นคือหนึ่งจากความไม่เข้าใจ เพราะว่าครูเอาท่าที่ มันเคย work กับอารมณ์คนอื่นมาก่อนแต่ว่าตัวเรากับตัวเราอาจจะลองแล้วไม่เหมาะสม
ครับ
อีกอย่างหนึ่งคือ ร่างกายเรามันไม่ได้มันไม่ได้เหมือนคนอื่น
อืม
ทำท่านี้อาจจะไม่สวย แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็ผลิตอะไรออกมาเองไม่เป็น เข้าใจป่ะ เราก็คิดเองไม่เป็นฉะนั้นการบ้านคือ ไปหาเอกของตัวเองมาให้ได้
คิดทางเหงา
มันมันเหมือนแบบ เหมือนเราดูละครแล้วว่าเหงาบนเตียงมันต้องขยำผ้าห่ม หรือแบบมีหมอนมันต้อง มันต้องกอดหมอนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ท่าเต้นมันเป็นอาการของคนเหงา มันเป็นอาการแบบ เสื่องซึมอาการแบบสายตาที่แบบ
รอคอยความหวัง
มันแบบสายตามันเอาโฟกัสเพราะว่ามันไม่ได้อยู่กับตัวเพราะมันแบบ อะไรอย่างเงี้ย เราต้องลองลองคิดถึง หนังที่เราดูหนังอะไรมันเกี่ยวเศร้าๆมันวิธียังไงที่อย่างนั้นน่ะมันไม่ใช่ท่าทาง มันคืออาการของมนุษย์ เราเอานั้นมาใส่ ในแบบของเรา
อืมโอเคครับผม
อืมฉะนั้นมันจะไม่งั้นเราก็จะเป็นสัญชาตญาณที่ทำออกมา กาม อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับต้องทำกันบ้างนี้มาก่อนพี่เชื่อว่าเราจะซ้อมกันเยอะแหละเพราะเมย์เขาขยัน ก็จะชวน
เดี๋ยวปอนซ้อมอยู่แล้ว
ชวน
ผมขยันอยู่แล้วครู
ปอนขยันอยู่แล้ว
ชวน
แต่กล้องไม่ถ่ายตอนผมขยัน
เน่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 
กล้องมาถ่ายตอนที่ผมรู้เอียด
รู้ได้ไง
เองผมโง่ดอง
รู้ได้ไงได้ดูกล้องเหรอ
ไม่ดูโอ้โหอย่าพูดน้องสิ
นั่นแหละไป
ได้ครับ
ไปอย่างน้อยคิดมาสามสามท่าเตรียมไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดู ว่าแบบมีอย่างนี้ครับเวลาผมเหงาผมผมกอตัวเอง เวลาผมเหงาผม กำหมัดอย่างนี้แล้วผมก็แบบมองมือตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไปหามาสามอาการ เพราะมันไม่จำเป็นต้องทำเรื่อยๆมันอาจจะเป็นแบบ มันอาจจะทำแค่ครั้งเดียวแต่เป็นชัดๆแล้วก็ ไปซึมดนตรีด้วยว่าดนตรีมันเรียบเรียงยังไง ตื้อดื้อดื้อดื้อเมโลดี้มันเรียงยังไงกลองมันยังไงเพื่อที่ว่าตัวเรามันจะได้ตามนั้น อืมนี่มีอะไรมากแค่นั้นแหละครับเสร็จ
ครับเดี๋ยวผมทำการบ้านละ
โหนี่กันบ้านทุกวิชาเลยครู
มันไม่ใช่เพลงนั้นแล้ว
เนาะ
เออตอนนี้
ดีแล้ว
วิชา acting ก็มีการบ้านครับ
ครบแล้ว หนึ่งในสี่นี่หลายชั่วโมง
โฟโฟกัสเพลงนี้โฟกัสไปที่ร้อง
ครับ
และ acting เพราะเพราะถ้าร้องดี สวยงามมากร่างน่าเกลียดเท่าไหร่พี่ว่ามันก็ขายรอด
เพราะเราทำได้นะ
เพราะจริงๆมันมันคือการ ขับมาจากอารมณ์ข้างในอ่ะคำร้องที่เราจะร้องมันก็ต้องรู้สึกก่อน ถูกป่ะถ้าเกิด มันต้องมันต้องสัมพันธ์กัน
ครับ
เนาะทำกันบ้านแล้วกันที่เรารู้แล้วล่ะ
โอเคครับคิดท่า
คิดอาการ
รู้เรื่องครับครู
หาหาอาการเหงา
อาการเหงา
อาจจะแบบลองเล่นแล้วแบบทำท่านี้แล้วก็ให้เพื่อนทายว่า ทำอะไรอยู่คิดอะไรอยู่
อะไร
ครับ
ภาษากาย
ได้ครับขอบคุณครับผม
นั่นครับ นี่ครับ
ขอบคุณครับ
คิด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 ไปเขียน
หาอาการอะไรอย่างเงี้ย
เอ สี่ ก่อนดีกว่า
มันช่างหนาวมัน
จดมาเผื่อๆไว้ก็ได้
ครับ
ถ้าได้มากกว่าสามก็จดเผื่อๆเก็บไว้
เมย์มันถึงมาเมื่อกี้
มันไม่ถึง
น้องไม่ถึง
มันยังไม่ได้
มันเหมือนไม่ได้เลยใช่ เราไม่ทำอะไรกูไม่เข้าใจ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็ยังไม่เข้าใจ มันคงไม่ใช่ที่วางขาใช่ไหม
ต้องทำให้ได้สองรอบ
เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดเร็ว
เปล่าว่าข้อไร ไม่งั้นแบบไม่มีทางร้องได้จริง เหงาไงถ้าไม่ทำ vocalize ร้องไม่ได้หรอก ร้องเสร็จก็เจ็บคอ
ตอนนี้เริ่มหายนะ
หึ
มันจะไปรู้
เป็นไงท่า
ถ้าเต้นคือแบบ
โหดอะ
มันก็
ที่สุดในสามโลก
คือครูปอก็พยายามหาท่าที่นี่ทำได้ไงแต่ว่ามันก็
เราก็ทำไม่ได้ไง
เฮ้ยแต่เราชอบท่าของปูนมุกมากอะ
โอ้โห
แม่งโคตรแบบ
โอ้
เพลงอะไรอ่ะมันแบบดูแล้วมันใช่อ่ะเออ
คิดมากอะนะ คือแบบ ถ้าคืออย่างเงี้ย ถ้าคืออย่างเงี้ย
เออท่าอย่างเงี้ยตลอดครูเลยสอนนะพี่
คือคลิป ทั้งเพลงเนี่ย
โคตรเจ๋งอ่ะ
ครูเลยครูเลยสอน
ครูออย
วอย
แต่คือมันก็คิดถูกมันก็โอเคไงแต่แบบ
บอกกับฉันได้ไหม
ประเด็น
เดี๋ยวเห็นผมไหม
เดี๋ยวคอยดูเนี่ย
ประเด็นคือปูนเต้นไงให้เท่แค่นั้นแหละ
แม็กเหรอ
คือปูนเต้นปูนเต้นตุด
ใครมันจะไปรู้
มา เนี่ย
เอาง่ายๆของคิวอะ ของคิวอะ
ใครมันจะไปเข้า
เต้นไงให้กวนตีน
เฮ้ยกระจุยเลย
ไม่คิวอ่ะคือแค่ขยับตัวก็โอเคเลยก็ปวดแล้วอ่ะ